พร้อมช่วยเหลือประชาชนครับ
ตอนเพิ่นลำบาก เฮาซอยเพิ่นตอนเฮาลำบากเพิ่นก็ซอยเฮาครับ สวัสดีครับพี่น้องครับเฮาก็อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้รับมอบหมายภารกิจให้มา ขนข้าวสารนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยตันนะครับ เพื่อที่จะ เอาข้าวสารตรงเนี้ยนะครับ ไปซอยพี่น้อง ชาวอุบลนะครับข้าวสารตรงนี้นะครับได้รับมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ผมนอกจากข้าวสารที่ พี่น้องสปปลาวเพิ่นได้บริจาคมาให้พี่น้องชาวอุบลเฮานะครับ ก็จะมี น้ำดื่มนะครับ ของอุปโภคบริโภคนะครับที่เพิ่นบริจาคมาให้ โดยกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้สนับสนุน กำลังพลนะครับ มาขนข้าวสารมาขนพวกน้ำจังซี่นะครับ เอาไปไว้ให้พี่น้องชาวอุบลเฮานะครับ ครับผมผมก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ พี่น้องทางสปปลาวนะครับ ได้บริจาคข้าวสารนะครับ มาซอยเหลือให้พี่น้องชาวอุบลเฮานะครับกองบิน ยี่สิบเอ็ดพร้อมซอยเหลือประชาชนครับขอบคุณครับ